สวัสดีค่ะ นี่มาอยู่กับน้องกล้วยหอมค่ะ หลังอาบน้ำเลยค่ะ เอา ทำไมทำอย่างนี้ <laughs> อันนี้ความความอ่างไว้ค่ะ ดูค่ะ อู้อู้อู้ลุลงไปเด้อหอม หอมหอมลุลงไปเด้อ
มามามา
อู้
มา
อู้ขึ้นแท่นค่ะ เป็นนางงามค่ะ
มา
เออเออลงได้ไหมทีนี้ อะดูค่ะ จะลงได้ไหมเอา <laughs> อ่างมีไว้ใส่น้ำค่ะ หอมขึ้นโชว์เลยค่ะ โอ้ยทำไมสนุกอย่างนี้ โอ้ย พ่อพ่อขยับทางน้อย น้ำไม่ค่อยไหลค่ะวันนี้ ดูค่ะ เด็กน้อยจะโชว์กายกรรมแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ อุ้ยสนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลย
มามา มา เย็นนะ เย็นนะ
เนี่ย
อ่า
เชิญ
ฮะ ไปหา เนี่ย
ค่ะฝากพี่มาร์คกับน้องกล้วยหอมด้วยค่ะ
มา
อุ้ยจะอาบน้ำค่ะ ถูสบู่ค่ะ จะได้หอมหอมค่ะหอม
มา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  มา
ได้อะไรนั่นได้อะไรนั่น มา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 อู้จะเข้าไปในบ้านค่ะ
มา มา
มานี่มานี่เถอะมานี่ ถูสบู่ก่อนค่ะ จะได้หอมหอม
มา เดี๋ยวนะ
หนูจะไปไหนหนูจะไปไหนลูก อ่ะเดินหน้าอย่างเดียวค่ะใส่ใส่โดนเกียร์เกียร์เดินหน้าค่ะ อ่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่จะอาบน้ำให้หอม ต้องต้องใช้ความเร็วค่ะ และความพยายามสูงค่ะ โอ้ยยืนให้พี่อาบน้ำให้ดีๆหน่อย พี่หอมจะได้สวยๆ เอามาโชว์แม่ๆหอมสวยไหมคะ
มามามา เดี๋ยวนะ มา
โอ้ย เป็นนักสำรวจค่ะ
มา
มานี่มานี่นี่นี่มานี่นี่นี่ตรงอ่างนี่ สวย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  อากู <laughs> อาบเองก็ได้ นี่พ่อไม่ใส่น้ำให้ หอมอาบเองก็ได้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ อ่าง อ่างมีไว้ใส่น้ำแต่หอมมันมีเอาไว้ค่ะโชว์ค่ะอู้ขึ้นเวทีแล้วค่ะแม่แม่ค่ะ เออขึ้นเวทีแล้ว เน่เน่เน่หัวทิ่มไปทางนู้นเลย <laughs> อุ้ย
มาแดนขึ้นเวทีแล้ว
อุ้ยอุ้ยดูค่ะขึ้นเวทีโชว์ตัวแล้วค่ะแม่แม่ค่ะทำไม <laughs> หอมหอม ลงได้ไหมนี่ ลงได้ไหมนี่ ลงยังไงนี่ทีนี้เอ้าหาทางลงไม่เจอแล้วค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ้า อุ้ย สนุกใหญ่เลยค่ะ โอ้โอ้โอ้ อ่างความเด้ออ่าง
อ่างเหนียวอ่างเหนียวอ่างเหนียว สาวน้อยครอบอ่างครับ วันนี้เป็นสาวน้อยบนอ่าง
เออวันนี้เป็นสาวน้อยบนอ่างค่ะ เออเออ นานนาน อุ้ยทำไมได้ที่เล่นสนุกจังเลย เออเออ ทำไม ทำไมพ่อไม่ใส่น้ำในอ่างให้หอม ความทำไมหอมก็เล่นแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะพ่อนะดูค่ะพี่มาร์ค <laughs> เอาอะ ไม่ยืนให้พี่มาร์คแบบขัดตัวให้ นิ่งๆเลยค่ะแม่แม่ค่ะดูค่ะเอ๊ะ เอ๊ะอ่าฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องกล้วยหอมด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า <laughs> ตกลงนี่อาบน้ำให้เปื้อนหรือว่าอาบน้ำให้สวยนี่ <laughs> ถ้าอยู่แบบนิ่งๆอ่าให้อาบดีๆนี่ไม่ ไม่ใช่หอมนะคะต้องอย่างนี้ค่ะ เอาเอาพี่มาร์กเหนื่อยแล้วบ่เอา อุ้ยอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วว่าจะทำแบบไหนเอ้ย อ่ะเห็นหนทางแล้วค่ะแม่แม่ค่ะที่จะหงายหงายอ่างค่ะ เอ้ย เอ้ย ฮึบ เฮ้ยเอาหนูจะทำอะไรโอ้ยหนูจะหงายอ่างให้พ่อใส่น้ำให้ นี่พ่อไม่หงายหอมหงายเองนี่ พ่อไม่อยากหงายหาอ่างให้หอมใช่ไหม เออ เอ๊บ อ่ะพี่มาร์กยังขัดตัวไม่เสร็จเลยค่ะ เหนื่อยและนั่งก่อน <laughs> หอมบอกว่าหอมบอกว่าหอมเหนื่อยและนั่งก่อนนั่งพักก่อน <laughs> เหนื่อยและนั่งพักก่อนแม่แม่จ๋าหอมบอก เออพักขาหน่อยนิดนึง โอ้ตอนนี้กลิ่นแบบน้ำยาครีมครีมอาบน้ำค่ะครีมอาบน้ำหอมฟุ้งเลยค่ะ นี่ โอ้อันนี้เป็นของเล่นชิ้นใหญ่ของหอมค่ะ อ่ะอ่ะทำยังไงอ่ะอ่ะอ่ะดูค่ะ เด็กจะทำยังไงเนาะนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะคนอาบน้ำให้เหนื่อยแล้วค่ะแต่คนอ่ะคนเล่นนี้ยังไม่เหนื่อยนะคะ ยังเล่นได้ต่อยังฮะ ยังได้ต่อได้ต่อ เอ้ยขึ้นก่อนพ่อ อืมโอ้ยหมุนตัวด้วยค่ะโชว์หมุนตัวด้วยหมุนตัวด้วย <laughs> อ่ะ อ๋อหนูเห็นนางงามเขาทำอย่างนี้กันแม่ หนูเห็นนางงามเขาทำอย่างนี้กัน ฝากกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องกล้วยหอมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ